คลิปนี้นะครับผมจะมารับ airdrop ครับ ชื่อเหรียญว่า EcommerChain นะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ กดเข้ามาอ่านมาทำความเข้าใจได้นะครับ ผมก็จะไม่อธิบายมากนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ ขอให้ เพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับ มาอ่านมันจะทำให้เกิดความเข้าใจนะครับ โอเคครับ วิธีการรับนะครับ ผมก็ กดคลิกข้างบนนะครับ กด Copy Link ครับ เปิด Trust Wallet มานะครับ กดที่ DApp ครับ เดี๋ยวผมดูก่อนผมอยู่กระเป๋าไหน โอเค กดที่ DApp ครับ กดค้างช่องด้านบนนะครับ กดวางครับ กดตรงกลางครับ แล้วก็กดถูกด้านล่างครับ เป็นการเชื่อมต่อระหว่างเว็บไซต์กับ Trust Wallet นะครับ เพื่อที่จะให้เว็บไซต์โอนเหรียญมาให้เรานะครับ กด Ethereum ครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain ครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กดตรงนี้นะครับผม Claim airdrop แล้วกด Connect ครับ โอ้ ถูกครับท่านผู้ชมครับจำเลยครับ แค่ 0.001 นะครับผม มูลค่า 1 บาท 1.51 บาทนะครับ กด Approve ครับ จากนั้นนะครับผมกด 3 ขีดด้านบนขวาครับ ไปที่ Smart Contract ครับ อ้าว กดย้อนนะครับ เอากดย้อนอีกทีนึงครับ โอเคครับ ก็ Copy Contract ไปนะครับ กดปิดข้างบนครับ กดที่ Wallet ครับ กด 2 ขีดด้านบนครับ กดค้าง กดวาง กด Add Custom Token Network ครับ เปลี่ยนเป็น Smart Chain Contract Address ครับ Paste ครับ กดโดนครับ 4,000 ครับผม ย้อนกลับไปดูที่เว็บไซต์นะครับ กดเข้าไปที่ สัญญาณอัจฉริยะนะครับ หรือ BSC Scan นะครับ ตรงนี้นะครับผม อุปทานทั้งหมดคือเหรียญที่ถูกสร้างนะครับ ตอนนี้มีคนถือครองอยู่ 4,000 นะครับ 4,083 แห่ง คือ 4,083 Account นะครับ แล้วก็มีการโอน 9,200 ครั้งนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ นี่ครับ ก็มีคนรับ airdrop ตลอดเลยนะครับ 4,000 4,000 มีคนซื้อด้วยนะครับ โอ้ มีคนซื้อด้วย โอเค คลิปนี้นะครับผม มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมครับผม กดติดตามกด Subscribe ครับ เพื่อไม่ให้พลาดเหรียญต่อไปนะครับผม ไม่งั้นคุณจะไม่ทันเวลา airdrop หมดเขตแน่นอนครับ ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายครับ